สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาซีกกอกนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ ตากข้าวนะคะ ก่อนฝนจะมา
ดูไม่เห็นเพราะเราไปใช้แล้วเพราะเราอยู่ทางที่เป็น
ฝั่งนู้นก็จะทำท่อนะคะ เดี๋ยวย่าเดี๋ยวไปตามดูน้ำหลังเขา ย่าจะทำข้าวก่อนตอนนี้
เรายิงปืนเขาแต่
เคยว่าจะเอากิ่งมาเอกรรไกรมาตัดกิ่งเฟื่องฟ้าก็ลืมลืม
กินไปกินไปบ่นไป มาเด้อกินข้าวตำบักหุ่ง อืม มามามา
คือไม่มีอะไรเรื่องเลยต้องทำอะไรก็กินข้าวกิน
อืม เอ้ยมันถ่ายทันนี่หว่า เอ้ย ไอเสือมันถ่ายทันนี่หว่าไหนเออถ่ายคลิปหน่อยเอ้ย
ข้าวตรง
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยมันดูเลย
ตรง
เออ น้ำตาไหลเลยใครจะ จะด่าจะด่าเราก็
นะหัวหน้าพระพูดเพราะ พูดมา
เออมันเปลี่ยนแล้ว น้ำตาแทบไหลสายตรงหาใคร
ใครสายตรงมา
เออ ใครสายตรงมาอีกใครใครสายใคร สายตรง
ตอนที่เดินพักหน้า ไอ้ตอนที่เดินพระอรุณาร่ำรอ ไหนเอ็นเอ็นที่บอกว่ามีอะไรรออ่ะ
ใคร สายตรงมา เดี๋ยวต้องมีต้องส่ง
ที่มีอะไรรอมีอะไรไปส่งเนี่ย
นั่นไงเหล็กน่ะ
อืม
ที่เอาเหล็กกั้น ตัวอย่างนั่นน่ะตัวอย่างนี้ อะไร ใครจะทำอะไรตรงนี้ สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ จุดนี้นะ เอฟ ซี ท่านผู้ชม นี่นะคะ นี่นะคะเราอยู่จุดนี้นี่ นี่เมื่อเช้าเราทำอยู่จุดนี้ท่านผู้ชม นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อท่อ ป้าฝากให้ใครเป็นคนหัวหน้างาน เออ เดี๋ยวนี้นะคะเริ่มมาแล้ว เอาเลย เขาจะเอาที่เลยอันนี้เอาสุดท้าย อืม โอ้เขาบอกให้
ข้าวหนึ่งพันไร่ ข้าวหนึ่งพันไร่
เข้าหนึ่งพันไร่
พรุ่งนี้ก็เสร็จแล้ว
แต่มันยังไม่แห้ง ข้างล่างมันยังไม่แห้งอีกจากแดดหนึ่งก่อน
เออคิดไปจะได้ทำ เออเพราะว่าตอนที่เราจะต่อเราก็จะคิดอีกรอบหนึ่ง ต้องช้าเปลี่ยนกันก็ตอนนี้ โอ้โหดูดูดูก่อนจะทำไม่ใช่เปลี่ยนข้าวเลยนะก่อนจะทำเพราะว่ามันตรงไหม เอาเลเซอร์มาจับมันเถอะ
ทำยังไงอันนี้น่ะทำยังไง
เอาเลเซอร์มาจับมันจะตรง
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ คลิปนี้ มาดูว่าเราจะทำสิ่งนี้ได้หรือเปล่านะฮะไม่รู้ว่ามีชื่อเรียกว่าอะไร
อืมจะทำได้ไหม
ก็ได้ผ้าแล้ว
ไปหรือเปล่าเสือพาไป
เช็ดท่อ
เราฝากความหวังอยู่ที่เสือนะตอนนี้
ทำยังไงค่อยก็ยังมีหูจักอยู่นี่ทำยังไงอันนี้น่ะไปตั้งแล้วเหรอ
อืมแล้วตัวหนังสือก็ต้องหัน
สิ่งแรกนะครับผม
อย่าให้เห็นตัวหนังสือ
หันเข้าข้างใน
ยังไม่มีชื่อเรียกนะฮะว่าเรียกว่าอะไรนะครับผมรู้แต่ว่า
เขาให้เข้าข้างใน นี่อันนี้ห้ามเห็นเลยนี่
เป็นไอเดียจากป้าแตนนะฮะที่น่าจะสวยงามนะครับ
นี่ นี่แบบนี้นะคะ นี่
ประดับรอบลานองค์ปู่ด้านบนนะฮะ
ไม่ให้มีเห็นไม่เห็นตัวหนังสือ
แมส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 
อ่ะ
ใส่แมสเด้อทุกคนทุกคนเลยมี
เจอละ
ขาดขาดไปอันหนึ่ง
กลิ่น
อุ้ยโทษนะตรงนี้
หืม
<laughs> ตรงนี้เราไม่ได้เรียง
ขาดอันไหนอันนี้บอก
แอน
อืม เออ
ใส่แมสก่อนนะเพราะว่ามันจะมีกลิ่นมีถุงมือไหมย่า
มีถุงมือมี
มีถุงมือเหรอ
แมนแล้ว
ถุงมือก็มี ใส่แมสก็มีกลิ่นแรงมาก
มีหมด ก็จะไปไปอยู่ทางนั้นเลย
โอ้เมากาวได้เลยนะ
อืมจอนี่มันเหม็น
อ่ะเสือต้องใส่แมสใส่ถุงมือนะฮะ
ถุงมือมีแบบมีแต่แบบนี้มันจะอ๋อแบบนี้อยู่ไหนถุงมือ
นั่นแหละอยู่นั่นแหละอันนั้น
นั่นไงนั่นไง
นี่เหรอ
เออนั่นแหละ
ใช่
แล้วก็ มันต้องมีไออุปกรณ์ในการ
ก็ไงหลอด
หลอดนะฮะในการทากาว
เออ ใช่
อืม
จริงๆต้องมีแปรงเนาะ
ใช่ต้องมีแปรงเล็ก
แปรงเหมือนทายาง
อ๋อ ย่า
ๆอืม
ไป
ใช่
ข้างห้องน้ำ
อืม
แปลงมันแปลงเต็มนะบอกแปลงแนวไหน
ทางห้องน้ำมีแป้ง
แปรงที่เขาทาสีสแลกนะ
เออแม่นละแม่นละ
แปรงที่ห้องทาหน้าอย่างนะ
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
อยู่ข้างห้องน้ำค่ะ
เสือไม่ไม่เอาไปตั้งตรงโน้นเสือ
มุมมันจะได้ไม่ซ้ำกันดีแล้ว
เอาเราก็จะช่วยกันไง
อืม
อ๋อถ้าเป็นกาวอันนี้ติด
มุมไหนก็ได้
อืม
ติดติดง่ายด้วย
มุมเดียวกันเดี๋ยว
อันนี้คือทดลอง
เอไอ จะจับ
กาวท่อ
อันแรกเราจะลุมกันก่อนแต่ถ้าเรารู้หลักหลักการแล้วเราก็แยกกันทำ
ใช่
มันจะได้เร็ว
อืม
ล้วงท่อ อันนี้เช็ดแล้วก็ทำความสะอาดในการเช็ดแล้ว
เช็ดแล้วเช็ดทำความสะอาดแล้วไม่งั้นมันจะทาไม่ติดถ้ามันไม่เช็ด เช็ดจน
อืม
พร้อม
สะอาด อ่ะเปิด
เปิด
เปิดกระมัง
เปิด
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
กลิ่นมันจะแรงมากนะ
เฮ้ ยเปิดแล้ว
อย่าบอกนะ พี่ปูพี่ปูทาเสร็จอันนึงไปนั่งหัวเราะอยู่คนเดียว อยู่ที่ศาลา
โอ้กลิ่นแรงมาก
เนี่ย
จะเป็นเหมือนผู้บ่าวคนนั้นนะ
ต้อง
อันนี้ไม่มีตัวหนังสือใช้ได้เลย แล้วดูชิ้นที่สองนี่ชิ้นที่สองตัวหนังสืออยู่ตรงนี้เราก็ต้องหันเข้า
อืม
เราต้องเอาต้องมีตัวรองกระเบื้องไหม
อืม
ใช่มันต้องมี
เราไม่มีกระดาษเนาะ
แผ่นกระดาษมารองกระเบื้องด้วยนะ
น่าจะต้องมีนะ
กล่องกล่อง
กล่องอยู่ไหนเห็นเป็นกล่องอยู่ไหน นั่นเห็น
เดี๋ยวแป๊บนึงตั้งขากล้องก่อน
นั่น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  แผ่นอันนั้นมืดนั่น
นี่อันนั้นก็ได้กล่องกล่องพัสดุอะ
ไม่มัน อันนี้มันจะนี่ไง
กล่องใหญ่นะเดี๋ยวเข้าไปเอา
นี่มันจะได้แกบอกให้ตรงเป๊ะเลยนะ
ใช่มันต้องโป๊ะ
นี่นี่ต้องจับ
ทำไมเป๊ะมันก็ไม่สวย
ต้องจับนี้แล้วดันให้มันเข้าอย่างนี้
อืม
โอ้เปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวมามานั่นนี่มา
อืม
เอาออกไม่ได้
นี่ละ
โอ๊ย
อะไร
อืม
เหม็นเหรอ
โอ้
ขากล้องเนี่ย
เออ
มันก็ตีกันกับแอนตลอดเลย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวแอนไปเอากล่องมาให้ก่อน
อืมอ่าเดี๋ยวเราลองดูนะ อันนี้คือทดสอบทดสอบ
เอาดมกาวไปก่อนทุกคน
โอ้โห
อืม
ตอนนี้
เจ็บหัวเลยอะ
กลิ่นมันแรงมาก
ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วหนึ่งฮะ
ตายแล้ว
อือแรงมากท่านผู้ชม
ทำไมไม่ไม่ติดตัวนี้ไปนี่ไปนี่ไปนี่พี่
อืม
แล้วทำไมพี่ไม่ติดในไปนี่มานี่มานี่
มันก็ได้หมดอ่ะอยากติดตรงไหนก็ได้มีค่าเท่ากัน
เออ
แต่ว่าเราทดลองไง
อืม
ในการทดลองเราต้องลองจากชิ้นเล็กก่อน ถ้าติดชิ้นใหญ่ก่อนเรายังไม่ชำนาญไงเข้าใจไหมมันก็จะเบี้ยว
อืม อืมเลอะเลอะ
อืมมันเข้ามากับกับหลอดพี่เสือ
เลอะแล้ว
อืม
ต้องรอเอาแป้งกับย่านั่นแหละ
อืม
เห็นแล้วป่ะเออ
ใช้งานแล้วมีได้มันแข็ง
เอาไปแช่น้ำได้ไหม
อ๋อ มันไม่ได้มันไม่ได้แช่น้ำใช่ไหมเขาใช้เสร็จเขาทิ้งเลย
แช่แล้วได้บอก
แช่กับสิบได้อยู่ละมั้ง
อืม
มันเป็นกาวนะ
มันก็กาวมันเจอกาวนะ
กาวมันเป็นกาว
อืม แอนจับมา เราต้องกดหากันเรื่อยๆ
ใช่ ฮะ
อันนี้มาจากไหน
เอาลงได้เลยละมะอันนี้กันนี่ ผูเอาเลย
ต้องหา
อันนี้ต้องเทใส่ถ้วย
ไอ้ ย่าต้องไปตัดขวด
นั่นน่ะนั่นน่ะ
อะไรอันนี้บอก
อุ้ยถ้วยใบชีอยู่
ได้เยอะเอาเลย
ของเก่าไงได้อยู่ เออ
อยู่ไหม
ค่ะ
อยู่ไหม
ลองดู ลองดู
ถ้วยกระโดยบ่าย
ลองลองดู
อ่ะ
สี
เอาลองดูเนาะ
ไม่อยู่
เอา
ต้องจับกดไว้ก่อน กดไว้ก่อน ห้ามหายใจ ห้ามหายใจ กั้นหายใจด้วย
เรามาเจอแผ่นอันนี้เดี๋ยวมันเออ
นี่ไง เทกาวลงเลย เอาแผ่นรองแล้วก็เทตรงร่อง จริง เอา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 แปรงอะ ทาทามันก็จะซึมลงไปข้างล่างแล้วก็ติด
กลัวว่ามันจะมองเห็นเป็นนูนๆนะ
ไม่
เหรอ
ตามร่องไม่
มันไม่อยู่
อืม
เทลงร่องเดี๋ยวมันก็ซึมลง
มันก็ต้องลองดูเหรอมันยังไม่มีเราก็ยังไม่เคยทำ แต่นี่อยู่นะแอน
อยู่บอก
อยู่
นี่อยู่
แล้วเหรอไหนดูดิ
ฝั่งนี้อยู่ กดไม่ออกแล้วเนี่ยเห็นไหมน่ะ อยู่แล้ว
เธอไปเอามือออกดิ
มันอยู่เออ
บอกเออเอา
เบิ่งเนาะ
อืม
ต้องกดดี
ถ้าสมมติว่า
อืม
ๆอ่ะสมมติว่าเราทอไปทาไปเลย
เหรอ
ได้ไหม
อ่ะเราทาไปเลยล่ะลองดูอ่ะกดกดเข้าหากัน
เอาลองดูลองอ่ะอ่ะกดกดเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวดันให้มันสวยๆก่อน
อืมลองดูนะ
อ่ะ อ่ะ
เนี่ย
แล้วมันจะซึมเข้าไปในร่องมันเอง
อืม
อืม
ก็โอเคนะ
เออ
ลองดูก่อนนะ
เออใช่เนาะ
เนี่ยมันต้องลองทุกวิธีทางแหละ อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
อืม
หน้าลงแถวแล้วนะ เดี๋ยวแอนก็จะไปเต้นเหมือนคนนั้นที่อยู่บ้านม่วง
แฟนเก่าปุ๊เหรอ
โชว์กาว
เขาเสียใจปุ๊ทิ้ง
โหไอเดียนี้ดีนะไอเดียไอแอนนี่ดีเลย
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
อืม อืม
โอ้ยพี่น้อง
อันนี้คือการทดลองนะคะว่า
แอนกำลังจะบอกว่าทำไมกาวมันเป็นสีเหลือง
มันจะติดได้ไหม
กาวมันเป็น
นะ
เบียดอีกเบียดอีก
สี
อ่ะ
เออนั่นแหละ
กาวมันเป็นสีอันนี้อะพี่เสือ
หืม
สีอันนี้
อ๋อใช้ไม่ได้ถ้าอย่างนั้นเปลี่ยนภาชนะ
ยาขวด
อย่าเปลี่ยนภาชนะ
ต้องใช้ขวดนั่น
อะไร
ยาขวด
แหละ
ขวดขวด
ตัดขวดตัดขวด
เพราะอันนี้มันเป็นสีนี้เลย
สีมันหลุด
สีมรุษ
เป็นสีทอง
สีทองเลยตัวนี้
เป็นสีทอง
อ่ะ test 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 test
เทสเทส
เป็นชิ้นเทสอืม
อ้าวจะเอาโคตรสิเลยอี
จ้าขวดมา นะโอ้
อืมเดี๋ยวมันยังล้นเลย
นี่ไงขวดอยู่ทางโน้นน่ะ
ก็อยู่ออฟฟิศนั่นแหละอยู่เดินออฟฟิศนั่นแหละ
เยอะแยะ นี่ไงในถุงเยอะแยะเลยย่าชี้หนึ่ง
อืม
ถุงรถเข็นน่ะนะ
เอามุทิตาทำไมไม่ใส่ หืม
ลำอยู่
อืม
อ๋อเป็นสีแบบนี้
อืม
เราเอาจากขวดจากกระป๋องแล้วกัน นอกจากหลอดนอกจากแปรงแล้วเราสามารถใช้อะไรเนาะที่ให้มันซึมเข้าดีกว่า
หมดแล้ว
เอเรา
อืมตอนนี้
ต้องมีแผ่นรอง ไม่งั้นเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมันไอ้นี่เนาะ
เนี่ยเอามาแล้ว อืม
รอให้อันนี้แห้งก่อน
ใช่รอให้ชุดที่แรกชุดที่หนึ่งแห้งก่อน
เอา
อืม
ไม่อะไรเยอะ
อันนี้อะไรที่รดน้ำเหรอใครซื้อมา
มันค่อยไม่ดี ป้าซื้อมาเมื่อวานนั่นแหละ
ไม่เอาตรงนี้ ทาหรือเปล่า
ยัง
เนี่ยตรงนี้เอาอีกไหม
เอาเอาทั้งหมดเลยนะ
อืม อืม
เปิด เปิดกระปุกไป
ประเด็นคือมันจะมีรอยกาวที่มันติดอยู่ตามท่อเห็นไหม
เออเออ
เราจะแก้ปัญหายังไงไอ้รอยนูนๆนะ นี่เห็นไหมรอยที่มันเปื้อะมันเลอะนะ
เออเออ
ถ้ามีไซลิงเนาะบีบ
แม่นแล้ว
สลิงยาบีบ
ใช้ลิงยาอันเล็กอันละห้าบาทอ่ะ
แล้วก็สอดไปเลย
สิบบาทอ่ะ
ฮะ ว่าเป็นไรอันใดยิ่งแค่บาทนี้เอาสลิงยา
อืม
คือมันทดลองเราระหว่างเราทำเราก็คิดไปเรื่อยๆไง
เราคิดไงย่าเพราะว่าเราจะทำยังไงดี มันอยู่ไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราต้องปล่อยให้เขาแห้งนิดนึงก่อนนะ ย่า
แล้วมันไม่ซึมอันนี้บ่
ย่า
อะไรไม่มันมันไม่ซึมลงอันพื้นบ่มัน
ปัญหาก็คือว่าเนี่ยมันมีรอยที่เป็น
มัน
ไม่ติดก้น
นูน
มันมีรอยอย่างเงี้ยนะนี่
อยู่บ่
ๆกาวเนี่ยเออเราจะทำยังไงเนี่ย
เออ นะเราดูว่ามันจะแห้งมันจะได้หรือเปล่า
อันนี้นะคะไปเห็นแต่ที่เรือมา
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะทุกคนว่า
เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
อัน
จะได้
ต่อไป
นี้เราลองเองเราลองเองเรายังไม่เคย
อืม จะต้อง
เรายังไม่เคยทำ
แอนจะต้องก่อน
สรุป
เดี๋ยวเรารอลุ้นก่อนจะต้องก่อน
รอ รอลุ้นนะคะ
อืม
แต่อันนี้ติดแล้วนะอันแรกอ่ะอันแรกคือ
แต่ถ้า
ได้ไหมไม่ไม่
ขามือ